ชอบคลิปจากซื้อหยวนส่งเถียตาเียน้ไยคอยกุ๊ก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 กดากกุ๊กกล๊กกุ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 ้กกุ๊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 กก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 ก ถึงกับต้องตาบลากันสุดขอบโลกขนาดนี้เลยเหรอแกไม่รู้เรื่องไงว่านมรถกัญชาแมวมันสำคัญกับรัฐบาลแมวมากทำไมมีนมรถกัญชาแมวพวกนั้นพวกเจ้าหน้าที่แมวระดับสูงมันลงแดงกันตายเนะ่เข้าใจแล้วได้ถ้างั้นฉันจะให้ชีวิตกับแกแต่ว่าได้โปรดเอาหัวของฉันไปแทนทีเธอ แล้ปล่อยเจอรี่มวกฟางไปหัวของกแกเหรอโซโลทอมใช่ในตอนนี้รัฐบาลแมวอาจจะยังไม่เห็นถึงความอันตรายของฉันแต่ฉันคือชายที่สักวันหนึ่งจะกลายเป็นนักดาบประดับหนึ่งของโลกและเจอรี่บวกฟางนั้น <c oughs> คือชายที่จะเป็นราทาจนสนลับ จ้าฟลอร์อมนี่มันติดใจกล้าแก่งจริงๆไม่หวาดวันแม้ความตายอยู่ตรงหน้าเมื่อเพื่อนเดือดร้อนก็พร้อมเจ้าชีตเข้าไล่มันต้องอย่างงี้สิชายที่จะไปนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคุยอะไรกันในชั้นร่วมวงด้วยสิเออนอ่เกะเป็นบ้าอะไรของแกฟลโร์อมแกอยากจะตายหรือยังไงนด่แกงโง่หรือเปล่าที่เสนอหัวให้กับมันแบบนั้นไหนโง่ีนแกะยังขยับได้อีกแล้นี่็ก เป็นใครเนี่ยเฮ้ยไ,ไอ้โจ๊กแมงว่าฉันอัดมาเฮ้ย<อ>ถ้าอยากได้หัวของไอโลทอมนั่นแล,แล้วก็เอาหัวของฉันไปแทนดีกว่าในตอนนี้พวกแกอาจจะยังไม่เห็นว่าฉันอันตรายขนาดไหนแต่ขอบอกไว้เลยว่าตัวตึงสุดในกลุ่มของจอรสดัดเจอร์รี่หมวกฟางนั้นก็คือฉันแมวขาดําสันติยังไงเล่าแกไอบ้าเอ้ อเอ้ยกระตุ้มพิดแม่งจะยืดไปไหนเนี่ยหมดก็ไม่มีแม่งขยันยืดอยู่น itation, ัพพ <mel> ่น่ะมึงจะยืดอะไรขนาดนั้นไหวพวกทีมงานวันพีดมั่งเอ้ยก่อนขั้นฉาพวกมึงยังแท่อยู่เลยอะไรเขาบอกนะกูไม่ได้กลัวใช่กูก็ไม่ได้กลัวเชื่อตายละเฮ้ยนี่โซโลทมไปบอกทุกคนทีว่าลาก่อนนะตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันสนุกมาก ไปบอกทุกคนว่าฉันขอโทษอ <c oughs> พวกนายคงต้องหาเชฟปรุงนมวักัญชาแมวใหม่แล้วล่ะเฮ้ย <c oughs> <c oughs> อะโอ้แม่งกระทุงเขาจุดทองน้อยพอดีโอ้นี่มึงทำอ,อะไรเนี่ยแม่งให้กูยืดกระโงไม่มีบทพูดอีกแล้วมึงคนที่จะตายน่ะมีแค่ฉันก็พอนี่ ยอมตายแทนเพื่อนเห็นแล้วซึ้งแต่พูดความในใจไม่ได้แม่เออทำไมอันนี้ไม่หันพิษฉากนี้มันยืดจังวะฉากาแบบนี้ตอนที่แม่กระชับก็ได้ถึงมาสิตอนหนึ่งในงเรื่องแทบไม่เดินหายดูทอาแล้วกันี่คงอยากช่วยเจอรี่โมฟางมากสินะทางนั้นมาเล่นเกมกับฉันไหมเ,ออเกมเหรอใช่มันก็แค่เกมง่ายๆถ้าแกบ,บอบกว่าแกสามารถตายแทนเจอรี่โมฟางได้แล้วละก็ก็บแบกรับความเจ็บปวดจากการต่อสู้ของหมอนั่นไว้ซะสิอ่ะ นี่มันอะไรเนี่ยเจ้าสิ่งนี้น่ะละคือก้อนของความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าทั้งหมดที่ถูกดีดออกมาจากพลังพิเศษของนมปีศาจของเจ้าหมานั่นที่นายเห็นอยู่ทั้งหมดตอนนี้ก็คือกุมก้อนความเจ็บปวดและความเหมื่อยล้าทั้งหมดที่เจอรี่โมโฟังได้เผชิญถ้าบอกว่าตางแทนกันได้แล้วละก็ก็ลองรับความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าทั้งหมดของเขาดูสิบ้าเฮ้ยคาไม่มีทางเลือกแล้วสินะได้ไสิแค่ความเจ็บปวดของเพื่อนเพียงคนเดียวฉันจะรับไว้ให้ดู 으쌰으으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 으 <sus> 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 <sus>